สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีเกมสตูดิโอครับและในวันนี้เราประโยชนเกมยูริออนไลน์ในหมวดหนึ่งมาท่านหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวก่อนนะทําไมผมรู้สึกว่ามันแหลกๆกันเนี่ยเอ้ผมรู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกนะเนี่ยไปครับแมปนี้เรียกว่าเป็นแมปในตำนานนะตั้งแต่เด็กอ่ะผมเล่นแมปนี้ตลอด เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะมีแล่เพชรตรงแถวนี้เดี๋ยวผมจะไปยึดตรงนี้กันนะโดดล่มผมจำไม่ผิดแถวนี้มันจะมีโดดล่มอยู่เอ้าทำไมหมาเราวิ่งมาตรงเนี้ยอ๋อรู้ละผมเป็นคนเรียกหมามาเองนี่นะ อยู่ล้มอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเดี๋ยวนะทำไมแรกเพชรมาเหลือเท่านี้ผมครับทำไมแรกเพชรผมเหลือแค่นี้เนี่ย I have no structure. Ready, oh, the union. See you, lady. The building. Hospital Capture. All infantry units will now attack you. Comrade, unit Moving ready. Construction garrison. Moving out. On beat, order. Location confirmed. Construction complete. Unit ready. ready comrade. Moving. Location confirmed. And... Oh. oh, oh Tangwa. นั่นแหละระ <laughs> เบิดมีคนมาโดดล่มครับแน่นอนครับว่าสิ่งที่ผมจะสร้างก็คือฐานเรือนั่นเองครับอือเลยผมต้องผมว่าผมจะต้องมาเตรียมไว้แถวนี้กันแล้วกัน ผมนี่เป็นคนผู้เล่นที่ชอบเล่นเรือมากครับ Maneuvering, let's clear Maniova the up. Unit ready. Armored complete. Building. Construction complete. New construction options. Building. Spying order. Spy P Lady. Unit ready. Select private. It will be a silent screen. Mm. Unit ready for ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเล่นแบบยังไงนะแต่ผมจะเอาเรือเน,นี่ยแบบไปไล่ยิงเขาให้หมดเลย Waiting Unit Ready. Contact. Contact reporting Structure Reporting. Getting killed. Building. Vehicle reporting. Our on our ready for Spy plane Ready. Unit promoted. Yes, Commander. Repairing it. Unit ready. Soviet economy. Mm -hmm. Do you have a plan? Unit. Yeah. เาตัดสะพานทิ้งเลยเหรอเนี่ย เบือ้องอร์เทศเหรอ ship r e p o r t i เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าสะพานเขาพังมาแล้วหรอ โอเคครับแล้วเงียะต่อแบทเทิลกอเทส โอ้ยเอ้ยพอโ o เว e t people แต่เขาก็ไม่มีฐานแรแล้วนะน่าจะวัดกันที่อันนี้อย่างเดียวละใครมีตังผลิตทหารมากกว่ากัน ฐานหญ่เขาก็ไม่มีฐานแม่เขาก็ไม่มีแต่เขามีปั๊มน้ำมันดิ่ด,ดอ,อืออแร่ตรงนี้มันมีแค่นี้จริงอะเนี่ย แย่ละผมทำลายตรงนี้เขาไม่ได้ผมมีสิทธิ์แพ้เยอะกว่านั้นเนี่ย เฮ้ยโอเคเมื่อไม่ได้เดี๋ยวผมเอารถแม่มายิงด้วยแล้วกันเอ้ยไม่ใช่รถแม่รถแร่ หมาครับเจอพลังแห่งรถแร่เออรถรถกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนโอเค พัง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 เยียบร้อยจริงๆครับผมเจอพลังหิ่งรถแล่เข้าไปเขาไม่มีทางเลือกแล้วครับนอกจาก ต้องบุกผมยังหนักนวงเรียบร้อยไปๆโอเคเหลือเบรนท์พอเทสคันเดียวครับงี้เราก็จีจีแล้วมั้งผมไหลสองหานี่ผมก็ชนะแล้วเนี่ย คีล้อไปเลยกันขอจบเกมที่คีรล้อแล้วกันนะครับสวยๆ1,500ดีนะที่ผมสร้างไอ้โรงปั๊มนี่มาก่อนมันทำให้พวกการสร้างฐานของเราเนี่ยถูกขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องรีบครับเรารอคีรล้อมาแล้วก็ปิดงานก็จบละแต่ตรงนี้ครับผมมีวีทีสักคันนะเอาวีทีมายิงถลมนะ่มเนาะ กลายเป็นเกมแห่งเขาเรียกว่าความอดทนไปละเขามีเงินแต่เขาไม่มีฐานสร้างครับจีิๆครับผมเพื่อนจะยอมแพ้ไม่ะหรือจะให้ผมแบบปิดสวยๆวยด้วยคีลอฟโอ้นิดเดียวครับ